ตอนมาตั้งฐานทัพอยู่บ้านนอกตอนแรกมีแต่คนดูถูกว่า ตัดรองเท้าเหรอหัวเราะมีแต่คนหัวเราะ ว่าใครจะมาใส่รองเท้าคุณ ก็บอกใครจะมาใส่รองเท้ามึงคู่ละสองสามพัน และบ้านนอกอย่างนี้ เดี๋ยวก็โอเคนะมันก็เป็นแค่ห้องทำงาน เล็กๆของเราที่เราสามารถทำออนไลน์แล้วก็ขาย จนทุกวันนี้ก็ทำไม่หวาดไม่ไหว ยุคทุกวันนี้คือมันเป็นยุคของโลกโซเชียลมันไม่ใช่ยุคอุตสาหกรรมหรือหัตถกรรม คือยุคอุตสาหกรรมแต่หัตถกรรมมันอาเป็นของเราอยู่แล้วถึงบ้านจะหลังเล็กๆ แต่ก็ทำเงินได้เดือนละแสนสองแสนก็ถือว่าโอเคนะ กับการที่ไม่ต้องเป็น ขี้ข้าใครแล้วก็ไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครและทำงานในสิ่งที่เรารัก อาชีพรองเท้ามันไม่ใช่อาชีพที่คนมองแล้วว่า เป็นอาชีพที่มัน ต้อยต่ำแต่อาชีพรองเท้าเป็นเป็นอาชีพที่ทุกคนต้องใช้และคนที่มีปัญหาคนที่ใส่รองเท้าแพงๆเยอะแยะไปหมด เราเอาตัวเราที่เราใส่รองเท้าถูกๆแล้วมาวัดกันด้วยว่ารองเท้าใครจะทำอาชีพรองเท้าเป็นอาชีพที่ ผมนี่โดนมาตลอดโดนคนดูถูกโดนคนว่า ตั้งแต่เริ่มก้าวเข้ามาในวงการรองเท้าแล้วมีแต่คนดูถูกโอ้ยทำงานต่ำๆ ทำงานแบบไม่มีเกียรติแต่ถามว่า คนที่ใส่รองเท้า คู่สี่ห้าพันคู่ละหมื่น มีอีกเยอะแยะมากเลยสำหรับผมผมเจอมาด้วยประสบการณ์ตัวเองเลยซึ่งเมื่อก่อนผมก็ไม่เชื่อหรอกว่า รองเท้าคู่ละหมื่นสี่ห้าหมื่นมันมีจริงๆแต่ผมอะ ด้วยประสบการณ์ก็เจอจริงๆ ซึ่ง คนที่ชอบดูถูกเกี่ยวกับการทำรองเท้าเพราะเขาใส่และเขาใช้ของที่ ไม่ได้แพงมาก เขาก็เลยมองว่าการทำรองเท้าเป็นอาชีพที่ต่ำและรองเท้าเป็นอาชีพที่เราสามารถช่วยเหลือคนเท้าใหญ่เท้าเล็ก เราสามารถช่วยเหลือและตอบโจทย์เขาได้ ซึ่งเมื่อก่อน ผมไม่เคยมีรองเท้าใส่เป็นของตัวเองเพราะผมเป็นคนยากจนเป็นเด็กกำพร้า แต่ทุกวันนี้ผมมีแรงบันดาลใจที่ได้ตัดรองเท้าและช่วยเหลือคนที่เขาพิการ หรือเขาขาไม่เท่ากันอีกเยอะแยะ นี่แหละคือสิ่งเล็กๆจากจุดเล็กๆที่เราเป็นคนไม่เคยมีรองเท้าใส่จนเราได้สามารถ ตัดรองเท้าและส่งมอบอาชีพให้กับคนอื่นถึงห้องจะเป็นห้องเล็กๆในการทำงานแต่มันก็เป็นการทำงานด้วยการ create มันสมองและทำด้วยสิ่งที่เรารักเราก็ภูมิใจแล้ว นะ ขอให้ทุกคนสู้ๆกับอาชีพรองเท้า มันไม่ได้กระจอกดังที่คุณคิด